ฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาจะลงเตะในสุดสัปดาห์นี้ ซึ่งเป็นนัดที่ 30 ของฤดูกาล 2019 ถึง 2020 ในช่วงวันที่ 4 และ 5 กรกฎาคม 63 นี้นะครับ เราจะไปดูโปรแกรมการแข่งขันของทุกคู่ รวมถึงโปรแกรมถ่ายทอดสดกัน ไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ ณ ทรรศบอลทีวี โปรแกรมนัดที่ 30 ของฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาจะเริ่มทำการแข่งขันในวันเสาร์ที่ 4 กรกฎาคมนี้มีทั้งหมด 3 คู่นะครับ โดยคู่แรกจะเริ่มคิกออฟในเวลา 22:15 น.หรือ 4 ทุ่ม 15 จะเป็นจ่าฝูงยูเวนตุสเปิดบ้านพบกับโตริโน ถัดมาจะเป็นคู่ที่ลงสนามในเวลาเที่ยงคืนครึ่งซัสซูโอโลจะเปิดบ้านพบกับเรชเช่ และปิดท้ายที่ 2:45 น.หรือตี 2:45 จะเป็นคู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์เลยนะครับ ลาซิโอจะเปิดบ้านพบกับเอซีมิลาน โดยทุกคู่จะถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง beIN SPORTS 2 ปิดท้ายโปรแกรมนัดที่ 30 ในวันอาทิตย์ที่ 5 กรกฎาคม มีลงเตะกันทั้งหมด 7 คู่นะครับ โดยคู่แรกจะเริ่มคิกออฟในเวลา 22:15 น.หรือ 4 ทุ่ม 15 จะเป็นอินเตอร์มิลานพบกับโบโลญญาโดยคู่นี้ถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง beIN SPORTS 2 ถัดมาจะเป็นคู่ที่ลงสนามในเวลาเที่ยงคืนครึ่งมีหลายคู่นะครับ ไล่ไปตั้งแต่กายารีจะพบกับอาตาลันตา beIN SPORTS 2 ถ่ายทอดสด ปาม่าจะพบกับฟิออเรนติน่า beIN SPORTS Extra ถ่ายทอดสดคู่นี้นะครับ อูดิเนเซ่จะพบกับเจนัวถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง beIN SPORTS Extra เบรชชาจะพบกับเฮเลสเวโรนาถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง beIN SPORTS Extra เช่นเคย เรายังอยู่กันที่โปรแกรมวันอาทิตย์ที่ 5 กันต่อนะครับ ยังมีคู่ที่ลงสนามในเวลาเที่ยงคืนครึ่ง จะเป็นซามโดเรียพบกับสปอน โดยคู่นี้ถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง beIN Sports Extra และปิดท้ายโปรแกรมวันอาทิตย์นะครับ จะเป็นคู่ที่ลงสนามในคู่ดึกสุดเวลาตี 2:45 น.จะเป็นนาโปลีที่เปิดบ้านพบกับโรม่าคู่นี้ก็เป็นคู่บิ๊กแมตช์เช่นเดียวกันนะครับ โดยจะถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง beIN Sports 2 ทั้งหมดนี้ก็เป็นโปรแกรมฟุตบอลกัลโช่เซเรียอานัดที่ 30 ของฤดูกาลเราจะติดตามผลการแข่งขันของทุกคู่ แล้วนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆก็สามารถติดตามได้ที่ช่องของเรา เช่นเคยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ลากันไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ